โอเค สวัสดีครับ OKFish สวัสดีครับ วันนี้เรามี สินค้าตัวใหม่มานำเสนอเป็น ทั้งหมดเนี่ยเป็นปูที่ไม่ติดพรบในประเทศไทยนะครับ ปูในประเทศไทยอ่ะมีติดพรบอยู่เยอะมาก จำนวนชนิดก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเป็นชื่อพระราชทาน เรามองเห็นของอินโดครับอินโดเขาส่งปูสวยงามเข้ามาขายบ้านเรา เราก็เอ้ยในธรรมชาติบ้านเราอ่ะมันก็มีปูที่มันสวยๆหลากหลายชนิดนะแต่ทำไมมันไม่มีคนนิยมเอามา เลี้ยงเป็นสัตว์สวยงามOKFish อ่ะเราเห็นช่องทางตรงนี้เราก็เลยลองรวบรวมแล้วก็อันนี้เราลองเลี้ยงมาสักระยะหนึ่งแล้ว ซึ่ง ผลที่เราเลี้ยงมาเราเลี้ยงในกระปุกแบบเนี้ย มัน ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายนะครับอาหารก็ให้ ประมาณวันหนึ่งถึงสองวันครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นพวกอาหารจำพวกอาหารเม็ด ซึ่งทุกอย่างครับมันดูแลง่ายหมดเลี้ยงง่ายดูแลง่ายแต่ก็แอบสงสัยเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมในบ้านเราอ่ะมันไม่ค่อยมีคนเลี้ยงปูสวยงาม แพร่หลายสักเท่าไหร่วันนี้ ทางร้านเรา OKFish ก็รวบรวมปูมาให้ ประมาณสัก10ชนิดนะครับที่เราหาได้นะณเวลานี้นะต้องบอกว่าณเวลานี้แต่ตัวสวยๆของบ้านเราก็ยัง มีเยอะอยู่นะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำ เป็นแต่ละชนิดชนิดไปเพราะว่าตัวหลักของเราอ่ะเราจะเลี้ยงเป็นพวกปูแมงมุมเป็นปูน้ำก็คือเป็นปูน้ำ 100% เลยอยู่ในน้ำพวกตู้ไม้น้ำครับเขาจะนิยมเลี้ยงกันแต่อันเนี้ยมันเป็นตัวพื้นฐานของเราเราทำส่งอยู่แล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งมาก็จะเป็นปูแมงมุมขาว ปูแมงมุมขาวเนี่ยเราก็ นานๆเราก็มีเข้ามาครั้งหนึ่งเพราะว่าตัวนี้เรายังเพาะพันธุ์ไม่ได้ ก็เป็นพวกตู้ไม้น้ำเหมือนกัน แล้ว พอเราได้2ชนิดนี้มาเสร็จอ่ะแล้วก็แตกแขนงไปเป็นชนิดอื่นก็จะเป็นพวกปู กลุ่มปูลำห้วย ปูลำห้วยของบ้านเราอ่ะมีอยู่ด้วยกันประมาณ 4 ชนิดหลักๆนะครับ แล้วก็ผมจะวันนี้ที่นี่มีมาประมาณ2ชนิดก็คือปูลำห้วยก็สามารถอยู่ในน้ำ ได้แล้วก็ขึ้นมาบนบกได้นะครับ แต่ไซส์มันก็จะใหญ่กว่าพวกปูแมงมุมแคระถ้าจะเลี้ยงก็ต้องเป็นเลี้ยงเป็นพวกตู้ปลาที่เป็นตู้ปลาขนาดใหญ่ครับ มีพวก ปลาหลากหลายไม่ใช่แต่เลี้ยงรวมกับกุ้งแคะไม่ได้นะครับพวกนี้ล่าสัตว์เล็กเป็นอาหารเหมือนกัน แต่เราก็มาเริ่มดูเป็นชนิดชนิดไปแล้วกันนะครับ ว่า ปูสวยงามในประเทศไทยที่ทางเรารวบรวมมาณเวลาเนี้ยมีอะไรบ้าง มาครับเรามาแนะนำชนิดกันนะครับ ในนี้ตอนนี้นะครับจะมีประมาณน่าจะ10 ชนิดได้ครับ มาเริ่มจาก ตัวแรกกันเลย นี่ครับตัวที่1นะครับเป็น ปูหินประจวบครับ เรียกปูหินคีรีไอตัวเนี้ยเป็นปูที่ผมมองว่า สวยมากนะ สวยมากนะครับ แต่ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนเขาถึง ไม่ค่อยเลี้ยงกัน เดี๋ยวพวกนี้ครับเราจะไป ออกบูธเราก็ วันที่10 11 10 11 นี้นะครับ เราจะไปจัดบูธที่ JJ Mall เราจะเอาพวกนี้ไปด้วยครับ นี่ครับก็เลี้ยงในกระบอกนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อาหารก็ให้ประมาณวันเว้นวันครับ น้ำก็เปลี่ยนสัปดาห์หนึ่งครั้งหนึ่งถือว่าเป็นปูที่เลี้ยงง่ายนะครับ แต่น้องจะเร็วนิดนึง แต่ดูสีครับ สีพื้นเขาจะเป็นสี น่าจะน้ำเงิน เข้มนะครับ แล้วก็ตัดด้วยขาที่มีลายสีส้มคาดกัน นี่นะครับ ตัวนี้จะอยู่โซนประจวบลงไปนะครับ ประจวบถึง ระนอง แต่ถ้าลงไปโซนภาคใต้อีกอะมันจะเป็นปูหินอีกชนิดหนึ่ง แต่เราไปชนิดต่อไปกันเลยนะครับ จะเป็นตัวนี้ ปูหิน จากระนอง ลงไปถึง นราธิวาสนะครับ ก็จะเป็นชนิดนี้ นี่ครับ รูปทรงของเขาก็ยังจะเป็นกลุ่ม ปูหินอยู่ แต่ด้วยสีสันนะครับเขาจะสู้ตัวของฝั่ง ประจวบไม่ได้ แต่ก็มีความ สวยงามในสไตล์ของเขาอะครับ แต่ พวกนี้จะค่อนข้างดุครับแต่ก็เลี้ยงเหมือนกันครับเลี้ยงเหมือนกับปูหินทั่วไปก็คือ ใส่น้ำแล้วก็ ใส่ ให้อาหารวันเว้นวันแต่สีสันก็จะสู้ ไอตัว ประจวบไม่ได้แต่เอามาเทียบให้ดูครับ นะครับนี่ เป็นการเทียบระหว่าง เขาเรียกอะไรอ่ะสองแหล่งเหรอ ว่าสีสันเขาก็จะต่างกัน แต่เป็นปูหินเหมือนกันนะครับทรงเดียวกัน นี่ ข้างล่างจะเป็นปูหินใต้นะครับข้างบนจะเป็นปูหินประจวบครับ ปูหินคีรี ต่อไปชนิดต่อไปนะครับ ปิดเอาไว้ยังไม่ตั้งสนิท นี่ อีกตัวหนึ่งของปูหินที่เรามีณตอนนี้นะครับจริงๆเราจะหาปูเจ้าพ่อหลวงแต่ปูเจ้าพ่อหลวงเราหาไม่ได้ ตัวนี้จะเป็นปูหินจาก ภูเก็ต เรามีมาแค่ไม่กี่ตัว ต้องบอกว่า จำนวนที่เราได้มาตอนเนี้ยน้อยมากเราได้มาแค่ไม่กี่ตัวนะครับ แต่เราจะเอาไปขายที่บูธที่ JJ เหมือนกันครับ ทรงก็ยังเป็นปูหินอยู่ แต่พวกสีสันครับแต่ละพื้นที่ครับมันก็จะแตกต่างกันออกไปจริงๆปูไทยอ่ะ ในประเทศไทยผมว่าลูกเล่นเยอะนะ ผมว่าลูกเล่นเขา ค่อนข้างที่จะเยอะพวกนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นปูที่อาศัยทั้งในน้ำแล้วก็ขึ้นมาบนบกได้ครับ การเลี้ยงก็ค่อนข้างง่าย มาตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นกลุ่มปู ลำห้วย เอาเป็น ปูลำห้วยก่อนก็แล้วกัน ตัวนี้เป็นปูลำห้วย ถลาง เป็นปูลำห้วยถลางนะครับตัวนี้เป็นปูเพศผู้ ลักษณะกล้ามของเขาก็จะค่อนข้างที่จะใหญ่ แต่ไปเอาตัวเมียมาเทียบ เดี๋ยวหาตัวเมียมาเทียบให้ดูนะครับ นี่ลักษณะตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ตัวผู้ก็จะ มีโครงสร้างกล้ามที่ใหญ่กว่าแต่จริงๆปูอ่ะเราก็ดูจากไอ้ใต้กระดองนั่นแหละ ว่าตัวผู้เขาจะเป็นทรงสามเหลี่ยมครับตัวเมียจะเป็นทรง นี่อันนี้คือตัวเมีย นี่นะครับทรงนี้แล้วก็ทรงตัวผู้นะครับ ดูได้ทุกชนิดนะครับปู การดูเพศแบบนี้ครับ นี่ครับจะเป็นทรงสามเหลี่ยมครับ ปูลำห้วยถลางเนี่ยผมว่า มี สีสันที่ค่อนข้างที่จะสวยนะผมมองว่าเป็นปูลำห้วยที่สวยที่สุด ชนิดหนึ่ง ผมว่าแต่ ก็อันเนี้ยจะอาศัยอยู่ในน้ำแล้วก็สามารถขึ้นมาบนบกได้แต่ เราจะเลี้ยงรวมกับปลาเล็กไม่ได้ครับเพราะว่าพวกนี้หากินโดยการกินปลาเล็ก กินปลาเล็กแล้วก็กินอาหาร จำพวกแมลงน้ำต่างๆนะครับก็เลยทำให้เราจะไม่สามารถเลี้ยงรวมกับพวกปลาเล็กหรือกุ้งแคะได้ แต่ตอนนี้ที่ร้านก็จะใส่กระบอกแบบนี้ครับกระบอกละ1ตัวมันจะง่ายต่อการลอกคราบของเขาด้วยครับ พอเขาลอกคราบมาตัวเขาจะนิ่มแล้วก็ถ้าอยู่รวมกันเยอะๆตัวอื่นจะกิน ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็เป็น ปูเฉพาะถิ่นของ ตัวนี้เป็นพังงา เขาเรียกปูสีพังงาครับ ตัวนี้เป็นปูน้ำตกเหมือนกันแต่เป็นปูน้ำตกขนาดเล็กเล็กกว่าปูลำห้วย ปูสีพังงาเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ที่พังงาที่เดียว แต่ในธรรมชาติเขาว่าจำนวนของเขาค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็ในที่เลี้ยงสามารถเพาะพันธุ์ได้นะครับชนิดนี้ตัวเมียก็จะอุ้มไข่ แล้วก็เอาไปสลัด ตัวลูกเขาในน้ำตัวผู้เขาจะมีลักษณะที่ก้ามจะเป็นสีส้ม ใหญ่ แล้วก็กระดองจะไม่ค่อยลายครับส่วนตัวเมียจะ หาตัวเมียก่อน อ่ะ เปิด ส่วนตัวเมียจะออกอมสีม่วง แล้วก็ก้ามเขาจะเล็กกว่า นี่ครับกล้ามจะเล็กกว่าอย่างเห็นได้ชัด นี่ครับเมื่อเทียบกัน ระหว่างตัวผู้กับตัวเมียนะครับ ชนิดเนี้ยผมมาชอบเป็นการส่วนตัวนะเพราะว่า เลี้ยงในตู้ปลาได้แต่ก็ยังไม่สามารถเลี้ยงรวมกับพวกกุ้งแคะหรือปูแมงมุมได้นะครับไซส์ของเขาจะต่าง จาก ปูแมงมุมค่อนข้างที่จะเยอะอาจจะนี้เป็นปูแมงมุมแคะนี่ ลองเทียบให้ดู นี่ครับไอตัว ปูสีพังงาเนี่ยสามารถกินปูแมงมุมแคะเป็นอาหารได้ก็เลยไม่ค่อยนิยมที่จะเลี้ยงรวมกันนะครับ ตัวนี้เทียบกับ ปูแมงมุมขาวแต่ปูแมงมุมขาวของผมมันเป็นไซส์ S และไม่ได้เป็น XL ถ้า XL ก็ไซส์จะใกล้เคียงกับปูแมงมุม ปูพังงาใช่ปูสีพังงาตัวนี้แต่ก็ยังไม่เคยเลี้ยงรวมกันนะเพราะว่าของผมได้ แต่ปูแมงมุมขาวไซส์เล็ก มาชนิดต่อไปนะครับ ชนิดต่อไปก็ พูดถึงแล้วก็เมื่อกี้ก็หยิบขึ้นมาแล้ว ก็จะเป็นกลุ่มปูแมงมุมแคะ ปูแมงมุมแคะตัวเนี้ยทางร้านทำส่งอยู่ตลอดก็เลยจะมีของอยู่ตลอดนะครับ เป็นปูเริ่มชนิดแรกเลย ที่ เราสามารถมาขยายไอ้พวกแตกแขนงปูชนิดอื่นของไทยได้ก็เพราะว่า ปูแมงมุมแคะนี่แหละเราเห็นต่างชาติเขาเลี้ยงกันค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่ก็สงสัยว่าทำไมปูไทยมันสวยด้วยตอนแรกคิดว่าเนื่องจากปูสวยๆมันติดพรบหมดหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วไม่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ที่ติดพรบสวยไหมสวยนะครับ แต่ก็มีชนิดที่ไม่ได้ติดพรบแต่สวยๆก็อย่างที่เอามาให้ชมกันตอนนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นปูแมงมุมแคะนะครับ ตัวนี้เลี้ยงในน้ำ 100% ไม่ต้องมีบกนะครับ อันนี้ก็เป็นปูแมงมุมขาวนะครับก็ลักษณะการเลี้ยงเหมือนกันครับเลี้ยงในน้ำ 100% เหมือนกัน นะครับสองชนิดนี้หมดไปต่อไปเป็นชนิดอื่นนะครับ ชนิดต่อไปจะเป็น ปูชื้นและ ปูชื้นในที่เนี้ย เรามีอยู่2ชนิดด้วยกัน ชนิดแรกเป็นปูแสม ภูเขา หรือที่เขาเรียกกันว่าเป็นปูแวมไพร์ครับไอชนิดเนี้ยเป็นของไทยนะครับจะเป็นสีส้มดำนี่ครับลักษณะการเลี้ยงก็เขาชอบชื้นครับชอบชื้นชอบแฉะอาหารก็จะเป็นพวกแมลง แต่ตอนนี้ก็ฝึกให้กินอาหารเม็ดธรรมดาได้แล้ว ตัวเนี้ยจะเป็นชนิดเดียวกับของอินโดแต่แค่คนละสีที่อินโดที่เอาเข้ามาขายบ้านเราครับก็จะเป็นปูแสมภูเขา จะเป็นปูแสมภูเขาของอินโด แต่ของบ้านเรา ก็สวยนะ ผมมองว่าสวยนะ แล้วก็เลี้ยงง่าย เลี้ยงในโหล เลี้ยงในอะไรก็ได้ แต่ ต้องมีที่ปิดที่แน่นหนาหน่อย เพราะว่าพวกนี้ปีนเก่ง เพศผู้เพศเมียก็แยกออกได้ง่ายนะ ตัวผู้ก็จะมีกล้าม ที่ใหญ่ แล้วก็จะเป็นสีส้มที่ชัดเจน ส่วนตัวเมียแต่ผมหาตัวเมียให้ดู ตัวเมีย นี่ครับ ตัวเมียกล้ามเขาจะเล็กกว่านะครับ แล้วก็สีเขาน้อยกว่า ดู แทบจะไม่ต้องหงายดูเลยครับ ดูแค่ลักษณะแค่ด้านบนเราก็จะเห็นแล้ว นี่ครับ ตัวเนี้ยเป็นปูแวมไพร์ชนิดเดียวของประเทศไทย อยู่โซนภาคใต้นะครับนครศรี นราธิวาสอยู่ที่นราธิวาส ตัวต่อไปนะครับ อีกหนึ่ง ปูที่มีความสวยระดับ ผมมองว่าเป็น S เป็น S คลาส เราจะพูดไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ เป็นปูมดแดงครับ นี่ดูสีสันของเขาครับ เป็นไงครับ ปูมดแดงเนี่ย เราสามารถเพาะพันธุ์ในที่เลี้ยงได้มาสักระยะหนึ่งนะ ตอนที่ผมเริ่มเลี้ยงใหม่ๆอ่ะผมก็ตั้งตู้เป็นตู้บกที่ให้ความชื้น แล้วก็สามารถเพาะขยายพันธุ์ในที่เลี้ยงได้เป็นอย่างดี ต้องบอกว่าเพาะเลี้ยงได้เป็นอย่างดี นี่ครับ สีสันก็ จะแตกต่างกันออกไปครับ มีแดงสดบ้าง มีส้มบ้าง มีส้มอมดำบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสี แดงสด เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ก็วิ่งเร็วนะครับ <laughs> ถ้าหลุดออกไปก็ ต้องมีไล่กวดกันหน่อย นี่ครับ ลักษณะการแยกเพศก็เหมือนกันครับ เหมือนกับพวกปูบกทั่วไปก็คือตัวผู้กล้ามจะโตกว่าเพศเมียเสมอ ต้องบอกว่าโตกว่าเพศเมียเสมอ นี่ครับ พวกนี้อาหารของเขาก็จะเป็นพวกหนอนนก จิ้งหรีดสดิ้ง แต่ตอนนี้ก็ให้กินอาหารเม็ด เป็นไฮเกรดอาหารไฮเกรดลูกกบได้แล้วครับ ก็แช่น้ำให้นิ่มหน่อยแล้วเขาก็จะมาเก็บกินเองครับ นี่ครับ ความสวยงาม แล้วก็เมื่อกี้ลืมปูลำห้วยไปอีกชนิดหนึ่งเป็นปูลำห้วยใต้ ลักษณะของเขาจะเป็น ปูโทนสีดำตัวนี้จะอยู่ในน้ำเป็นหลักนะครับแต่ก็สามารถขึ้นมาบนบกได้ แต่ มัน สำหรับคนที่ชอบปูที่แบบสีแบบเข้มๆนะเรามีเหลืองมีส้มมีอะไรแล้วปูสีดำแล้วก็มีครับ แต่ก็ยัง วิ่งเร็วอยู่เหมือนกันนะครับ มาถึงชนิดสุดท้ายนะครับ ชนิดเนี้ยเราไม่ค่อยได้เห็นกันเพราะว่า ถือว่าเป็นตัวแร ระดับหนึ่ง ตัวนี้เป็นปูถ้ำนะครับปูถ้ำพิทักษ์ นี่ครับ โดยส่วนตัวแล้ว คนที่เลี้ยงปูอาจจะไม่ค่อยเห็นตัวเป็นๆหรอกอาจจะเห็นตามหนังสือตามอะไรแต่ผมจะเปิดให้ดูนะครับ แต่เป็นปูที่เร็วมากนะต้องบอกว่า เร็วมาก พยายามอย่าให้หลุด โอ้จริงๆเราก็มีปู ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนะ ปูไก่ แต่ปูไก่แต่จะมาตอนท้ายครับตัวนี้แสบมาก มา ได้แหละ อันนี้เป็นปูถ้ำนะครับ ปูถ้ำพิทักษ์ครับ ด้วยขนาดขาที่ยาว กว่าปูทั่วไปทำให้ปูชนิดนี้ปรับตัวในถ้ำได้ดีนะครับปีนป่ายเก่ง เขาไม่ได้อยู่ในน้ำตลอดนะครับแต่ส่วนใหญ่จะหากินในน้ำแล้วก็ในถ้ำครับเขามีความชื้นจริงๆบางทีเขาไม่ต้องลงไปแช่น้ำเพื่อที่จะหาความชื้นได้เลยครับเขาก็จะอยู่บนถ้ำได้ตลอดส่วนใหญ่อาหารที่กินก็จะเป็นพวก มูลค้างคาวแล้วก็เป็นพวกแมลง ที่หลุดเข้าไปในถ้ำมากกว่าครับ แต่ถ้าเป็นพวกซากค้างคาวอะไรเขาก็ผมว่าเขาน่าจะกินนะแต่เป็นปูถ้ำที่ยังไม่เป็นปูถ้ำที่สมบูรณ์นะครับเพราะว่าลักษณะดวงตาเขายังมีอยู่คือวิวัฒนาการอาจจะยังไม่ได้ถึงช่วงที่ทำให้เขาตาบอด ในวันเสาร์นี้ครับตัวนี้ก็จะไปขายที่บูธที่ JJ Mall วันที่ 10 กุมภา ถึงวันที่ 11 กุมภา ที่บูธเราครับเราไม่เคยจัดแบบ2วันติดเลยแต่ รอบนี้พอดีล็อกเขาว่างก็เลยสามารถจัดได้ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งนะครับสุดท้ายจริงๆแล้วแต่เราจะไปหยิบปูไก่ให้ดูครับ มาครับตัวสุดท้ายจริงๆของปูแล้วนะครับ อีกชนิดหนึ่ง ที่แสบมาก ไม่รู้ว่าจะเปิดได้หรือเปล่าเนี่ย ก็คือ ปูไก่ครับ ปูไก่เนี่ยเป็นปูจากทางใต้ ตัวนี้ได้มาที่ ภูเก็ตแล้วก็ เลี้ยงมาได้สักระยะหนึ่งแล้วจริงๆเขามีตัวเมียด้วยนะครับแต่ไอตัวเนี้ยมันชอบแหกกล่องแล้วก็หนีออกไปอยู่เรื่อย ผมก็เลยไม่ค่อยได้แต่ไอตัวนี้ไม่ น่าจะได้ไป ที่เจเจมอเพราะว่า มันแสบ แรงมันเยอะครับแต่ เท่านี้แหละ แล้วก็แถม อีก ชนิดหนึ่งครับแต่มันไม่ใช่ปูแล้วแต่สามารถเลี้ยงแบบครึ่งบกครึ่งน้ำได้ ก็คือ ตัวสลาแมนเดอร์ลาวครับ นี่ครับ สลาแมนเดอร์ลาวครับ จะเป็นสลาแมนเดอร์จากฝั่งประเทศลาวนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายนะแล้วก็สามารถเพาะขยายพันธุ์ได้ ตัวสลาแมนเดอร์ลาวตัวเมียครับเขาจะ ผสมกับตัวผู้ไปก่อนแล้วก็ไปไข่ ที่ติดบริเวณ ต้นไม้น้ำแล้วก็ ไข่ลักษณะเหมือนจะเป็นลูกกบอะครับแล้วก็ ไข่จะค่อยๆพัฒนา ไปเป็นลูกสลาแมนเดอร์ในภายภาคหลังแต่ผมไม่มั่นใจว่าระยะเวลาไข่มันประมาณสักกี่วันนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถ จับได้ ลักษณะก็ ใต้ท้องเขาจะเป็นสี แดง ส้มๆก็อยู่ในน้ำเป็นหลักนะครับตัวนี้ไม่ค่อยได้ขึ้นบกครับเพราะว่าหางเขาจะเป็น รูปใบพายจะไม่ใช่เป็นหางแบบเหมือนกับ กระทั่งบ้านเรา ตอนนี้สามารถ เพาะพันธุ์ได้เลี้ยงง่ายครับอยู่ในน้ำได้ตลอด แต่เราเอาไปเอาลักษณะไข่มาให้ดูครับ มาครับนี่ครับไข่ของสลาเมนเดอร์ ไข่เขาจะไข่ติดที่ใบไม้ครับแต่อันนี้มันร่อนลงหมดแล้ว นี่ครับลักษณะไข่ของเขา ก็จะเป็นเหมือนกับ ลูกกบบ้านเรามั้งลูกกบลูกออสอะไรอย่างเงี้ยนะครับลักษณะไข่จะเป็นแบบนี้ นี่ครับแล้วก็อันนี้คือตัวสลาเมนเดอร์ นี่ครับประมาณนี้ครับ ก็จบกันไปต่อเพียงเท่านี้นะครับก็สินค้าก็จะมีประมาณนี้แล้วก็วันที่10วันเสาร์ที่10แล้วก็วันอาทิตย์ที่11กุมภาทางร้านก็จะยกพวกเนี้ย ไปเปิดบูธที่ JJ Mall JJ Mall เป็นตลาดปลาและตลาดสัตว์เลี้ยงสวยงาม ที่อยู่ข้างห้าง JJ Mall ครับของผมจะรอบนี้จะได้เป็นล็อกที่8แล้วก็จะมี ปูสวยงามมีซาลาเมนเดอร์แล้วก็ปลาช่อนอ่ะเราคัดสวยๆไปอยู่แล้วแล้วก็มีโปรโมชั่นมากมาย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในทั้งใน YouTube แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook เราจะทำอยู่ทั้ง2ช่องนะครับตอนนี้ เราจะดันแฟนเพจใน YouTube ให้ได้ครบ 1,000 ตอนนี้ก็700กว่าแล้วเนาะประมาณ700กว่าแล้วก็จะพยายามสร้างคอนเทนต์ แนวเนี้ยมาอยู่เรื่อยๆแล้วก็คลิปหน้าก็จะเป็นจัดตู้ ปู ตู้ปูก็จะเป็นแนวนี้ในอนาคตอาจจะจัดมาขายพวกนี้ก็จะเลี้ยงเป็นพวกปูแวมไพร์ แล้วก็เป็นปูมดแดงแล้วก็ ถ้าเป็นพวกปู ปูลำห้วยถลางเนี่ยแต่เราจะจัดเป็นตู้ ชุดต่อไป ก็จะเป็นตู้แนวแบบนี้ แล้วก็ฝาก support เพจแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ทั้ง2ช่องทางไว้ด้วยนะครับก็วันนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าคุณชอบคลิปแนวนี้แต่เราจะทำออกมาอยู่ตลอด นะครับ สำหรับวันนี้ก็OKFish ก็สวัสดีครับขอบคุณมากครับ